สวัสดีค่ะ มาพบกับถอดรหัสดวงประจำปี 2565 กับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง คนเกิดปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี นุ่มนวล มักชอบเลือกสรรการแต่งตัว มีเสน่ห์ มีความฉลาดเฉลียว วางแผนแบบ แยบยลเก่ง และมักจะหวงของหวงถิ่น ควรระวังการถูกชักชวนเข้าไปพัวพันกับการขัดแย้งต่างๆได้นะคะ การงานปีนี้งานค่อนข้างเยอะ และเป็นงานเร่งงานด่วนเข้ามา และบางครั้งอาจมีการกลั่นแกล้งให้ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ไม่ได้ทำ พยายามใจเย็น ระวังคำพูดด้วย และการรับฟังต้องตรวจเช็คให้รอบคอบ และมีหลักฐานที่ชัดเจน การเงินปีนี้อาจจะนิ่งๆช้าๆไปได้เรื่อยๆ อาจไม่ค่อยสะพัดเท่าไหร่ มักจะมีให้ต้องใช้จ่ายบ่อย แต่ก็จะมีช่องทางพิเศษอื่นๆเข้ามา หรือมีโชคลาภเข้ามาได้ แต่ควรระวังความใจร้อนจะทำให้ผิดพลาดทางเอกสารหรืออื่นๆจนเกิดปัญหาขึ้นได้ ความรักปีนี้จะมีความวุ่นวายเรื่องจุกจิกกวนใจเข้ามาอยู่บ่อยๆ และอาจมีในเรื่องที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้ ส่วนใครที่คบกันอยู่ต้องดูให้ดี อาจเจอคนที่มีเจ้าของอยู่ก็เป็นได้ และอาจมีข่าวดีสมาชิกในครอบครัวที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ในด้านสุขภาพ ปีนี้ควรระวังในเรื่องโรคหัวใจ เส้นเลือด หรือโรคที่เกิดแบบเฉียบพลันกระทันหัน และควรระวังในเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟนะคะ ปีหน้าเสริมมงคลด้วย ไหว้พระขอพร ศาลเจ้าแม่งู หรือบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ เช่น เครื่องดูดเสมหะ จะทำสิ่งใดจะได้คล่องๆไม่สะดุดค่ะ
จบคำทำนายแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ติดขัดประการใดปรึกษาแนะนำกันได้นะคะ ตามสื่อต่างๆที่ขึ้นด้านบนนี้เลยค่ะ และช่วยอนุเคราะห์ช่อง YouTube ธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสของธัญหน่อยนะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันเยอะๆได้ไหมคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ